ติดตามความคืบหน้าสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เริ่มจังหวัดแรกคือจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาอัปเดตยอดผู้เสียชีวิต จากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วจำนวนทั้งหมด 140 ราย พิสูจน์อัตลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือ 104 ราย ญาติติดต่อรับศพแล้วประมาณ 23 รายด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะ ทางด้านบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาสัมภาษณ์นะคะเอ๊ะตัวเลขนี้มันดูย้อนแย้งหรือไม่ เพราะว่าถ้าไปถามชาวบ้านหรือประชาชนในพื้นที่ ผู้เสียชีวิตน่าจะแตะประมาณ 1,000 ศพนะคะ ล่าสุดค่ะทางรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยในประเด็นนี้แล้วนะคะ โดยนายแพทย์ศักดาอัลภาสค่ะ ท่านได้เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิต โดยข้อมูลปัจจุบันล่าสุดณเวลา 16 นาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้เสียชีวิตที่อยู่ในระบบโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทั้งหมด 140 ราย โดยแยกเป็นเสียชีวิตในโรงพยาบาล 65 ราย และเสียชีวิตนอกโรงพยาบาล 75 รายค่ะ ซึ่งการเสียชีวิตทั้งหมดมีการพิสูจน์อัตลักษณ์ 104 ราย เหลืออีก 36 รายที่รอการพิสูจน์ตัวบุคคล ภาพรวมนะคะ มีการรับศพคืนสู่ญาติ 23 ราย ยังคงเหลือ 117 รายค่ะ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตที่มีถึง 1,000 ศพตามที่บิ๊กโจ๊กพูดหรือไม่นั้น ทางรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ศักดากล่าวว่า หากไปดูจากวันแรกที่รับศพเราไม่ได้ประมาทค่ะ เรามีการเตรียมการให้ไปดูหน้างานที่เตรียมไว้ เราจะมีตู้คอนเทนเนอร์ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก วันแรกมีทั้งหมด 85 ศพจากนั้นเพิ่มเป็น 110 ศพ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายในระยะเวลา 4 วัน คิดว่าน่าจะเพิ่มมากที่สุดก็คือ 2 วันที่แล้ว เพิ่มมาอีก 10 ศพค่ะ และเชื่อว่าประชาชนกลับเข้าไปในพื้นที่เกือบที่จะ 100% แล้ว เจ้าหน้าที่เข้าไประดมทำความสะอาด หากจะมีเพิ่มก็คงจะไม่มากอาจจะมีเล็กน้อยในจุดที่ยังเข้าไปไม่ถึง ยืนยันนะคะว่าไม่น่าจะเป็นไปตามข่าวที่ทางบิ๊กโจ๊กได้ให้ไว้ค่ะ โดยทางนายแพทย์ศักดายังยืนยันนะคะว่าข่าวดังกล่าวก็ไม่ได้บั่นทอนจิตใจของคนทำงานแต่อย่างไร หากไม่เชื่อก็ให้ไปดูที่หน้าตู้คอนเทนเนอร์ อยากจะเปิดให้ดู แต่เป็นสถานที่หวงห้ามของกระบวนการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งก็มีข้อห้ามในการเข้าถึง จึงอยากจะฝากบอกถึงพี่น้องประชาชน เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้หรือมีข้อสงสัยให้ไปดูที่หน้างานดีที่สุดค่ะ
หน้างานเองในสถานที่ที่รับ ศพตั้งแต่วันแรกนะครับ ผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าท่านไปดูก็คือเราไม่ได้ประมาทนะในการเตรียมการ เราเตรียมการถ้าท่านไปดูหน้างานที่เราเตรียมไว้ถ้าไปดูตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ตั้ง ที่เราเตรียมไว้นะก็คือ7ตู้เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ครับแต่เราก็ไม่ได้ เขาเรียกเราก็ไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตเยอะ แล้วก็ วันแรกเองต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับวันแรกเองที่ สามารถที่รวบรวมศพได้เนี่ยก็คือ100ตั้งแต่85ศพจนถึง110ศพนะครับอันนั้นคือรวมทั้งในและก็นอกโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใน4วันที่ผ่านมาที่เราคิดว่าจะเพิ่มมากที่สุดก็คือเมื่อวานกับเมื่อวานซืนก็คือ2วันที่แล้วนะครับที่ เพิ่มมาอีก30ศพในเวลา4วันซึ่งผมก็เชื่อว่า ประชาชนกลับเข้าไปในพื้นที่เกือบจะครบ 100% นะครับแต่จะเป็นตามที่เป็นข่าวนั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่น่าจะเป็นตามที่
ชวนคุณผู้ชมมาดูทางฝากฝั่งของทางบิ๊กโจ๊กกันบ้างนะคะ อดีตรองผบ.ตร.ก็กล่าวว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิต 500 ถึง 1,000 คน เพราะว่าคนในพื้นที่บอกตัวเองมาอย่างนี้เนี่ยแหละ ส่วนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ให้คำยืนยันเช่นเดียวกันนะคะ นอกพื้นที่ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บกู้ศพ เชื่อว่ามีข้อมูลเรื่องของยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตที่มากกว่านี้แน่นอนและการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการแถลงข่าวไปนั้นที่สำคัญประเด็นเรื่องของถุงซิปล็อกในการใส่บรรจุศพค่ะท่านมองว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ควรที่จะเปิดรับบริจาคจากภาคประชาชนเพราะว่าตัวเองก็เป็นหน่วยงานภาครัฐแล้วก็มีงบประมาณในการจัดซื้อค่ะส่วนในการนับยอดจำนวนศพของผู้เสียชีวิตกระทรวงสาธารณสุขพยายามที่จะแยกหมวดหมู่ว่ารายไหนเสียชีวิตตอนไหนที่ไหนเสียชีวิตภายในโรงพยาบาลหรือนอกโรงพยาบาลในความเป็นจริงแล้วมันต้องนับหมดเพราะว่าผู้ป่วยก็มีทั้งป่วยจากข้างนอกแล้วมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรวมไปถึงผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วเสียชีวิตจากสาเหตุที่โรงพยาบาลไม่มีไฟฟ้าทำให้ผู้ป่วยวิกฤตขาดออกซิเจนและเสียชีวิตก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะโดยทางบิ๊กโจ๊กก็กล่าวด้วยว่าส่วนตัวตัวเองมองว่าสาเหตุที่รัฐบาลพยายามที่จะกดยอดตัวเลขตรงนี้ให้ต่ำลงไปอีกเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับจำนวนเงินที่ต้องเยียวยาค่ะจากผู้เสียชีวิตในเหตุอุทกภัยศพละ2ล้านบาทถ้าคูณไปพันศพก็เท่ากับว่าเป็นเงินจำนวนทั้งหมด 2,000 ล้านบาทและที่สำคัญภาพจำของทางการเมืองว่าประชาชนอาจจะตั้งฉายาให้เป็นนายกพันศพและตนเองก็ยืนยันได้ว่าสิ่งที่พูดออกมานั้นเป็นเรื่องจริงไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะลงการเมืองอยู่แล้วสิ่งไหนที่นายกรัฐมนตรีทำดีก็ต้องชมสิ่งไหนที่ทำไม่ถูกต้องก็ต้องออกมาเตือนแล้วก็มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีใจดำเกินไปค่ะ
วันนี้ผมถึงบอกว่าที่ผมต้องออกมาพูดแรงๆแบบนี้เพราะผมรู้ว่าเนื่องจากผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผมรู้ว่า ท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับนะ เพราะนั้นประชาชนเขาอาจจะไม่ได้คิดไกลแบบผมแต่ผมรู้ว่า ท่านกำลังกดตัวเลขอยู่เพื่ออะไร นะครับเพื่อการเมืองนะเพื่อ เงิน2 ล้าน อย่าลืมนะครับพันศพก็ต้องจ่ายเงิน 2,000 ล้านมันเยอะ นะครับเยอะไม่เท่าเรื่องการเมือง นะการเมืองมันจะเป็นคำว่านายกพันศพ อันนี้ท่านรับไม่ได้ รับไม่ได้วันนี้ยังไงก็ต้องรับ นะวันนี้ผมก็จะไม่เห็นนายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนนะ ท่านเดินไปท่านก็ขอโทษไปเดินไปขอโทษไปมันไม่ใช่การขอโทษมันเป็นการขอไปที คือผมเรียกร้องผมรู้ว่าวันนี้ผมไม่ได้มีพลังอะไรมากมายเพราะผมก็ถูกออกจากราชการอยู่นะครับแต่ว่า ยังไงผมเพียงแต่ผมกล้าพูดแค่นั้นเองนะแต่คนใต้หลายคนเห็นไหมเมื่อคืนเนี่ยกู้ภัยไปสัมภาษณ์นักข่าวนักข่าวไปสัมภาษณ์กู้ภัยอยู่ท่านหนึ่งกู้ภัยเขาก็บอกว่า มีใบสั่งมาว่า อย่าพูดว่าศพเกิน100แล้วศพที่อยู่ข้างในเนี่ยอย่าเข้าไปเก็บ นะครับผมว่าท่านนายก
อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันนะคะว่าล่าสุดนะคะจำนวนผู้เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาจากเหตุอุทกภัยอยู่ที่140 ศพค่ะ